เอาละ อ่ะพร้อมลุย พร้อมล่วง พร้อมเละแน่ เออเดี๋ยวนะ เอ้าโทรศัพท์ไปไหนวะ เดี๋ยวสักครู่นะ <laughs> เดี๋ยวทำไมมันมาแต่ตัว เฮ้ยอ่า สักครู่นะฮะ เตรียมจัดไรแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห ลมกันโชกมาก ผึบสวัสดีครับน้องดิวนะฮะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ วันนี้ไม่นายแวะมาฟาร์ม Rider World แบบจัดหนักเลยหนัก <laughs> เอาละ ได้เวลาแล้ว เอามาแปลงร่างดีกว่า ว้า The End ผมใกล้ได้ ultimate แล้ว โอ้โห ดีใจนะครับ Red People ความพยายามนายสุดยอดจริงๆ นะ รอบนี้เราเดลต้ากับไคสามเลยนะ โอเค ได้เหมือนกัน เฮ้ย โอสเลยเหรอ โอ้โห คาโถบาร์ เอาละวันนี้เดี๋ยวพี่นายจะไล่ตั้งแต่แท็กก่อนแล้วกันนะ ขอเก็บแท็กก่อน แท็กจริงๆตอนนี้มันก็ไม่ต้องการอะไรแล้วล่ะนะ เพราะว่า ผมจะเอาแค่ diamond อย่างเดียวนะ อ่ะไปตีริวงาก่อนอย่างแรก เฮ้ย เอ้า กด control เราต้องกด shift แล้วไปกด control เดี๋ยวผมไปเคลียร์แท็กก่อนนะแป๊บเดียว ลื่นกระโดด <laughs> รถมันยกหน้าข้ามไม่ได้นะ นี่แน่ไปลุยเลย เขาเรียกว่าปล่อยให้ลูกน้องตีฮะ มา มา มาเขาเรียกว่าเกิดมาก็ตายนะ แน่ตัวแตก ริวงาบอกเกิดได้แค่ประมาณสองวินาทีเท่านั้นแล้วก็ตัวแตกตายนะ <laughs> สวัสดีครับเคนยีต้อนรับนะจ๊ะสุดหล่อนะวันนี้เนี่ยพี่นายเล่น Rider World บ้างนะเผื่อเคนอยากลองเล่น Roblox เปล่า <laughs> แต่เกมนี้มันจะทรมานนิดนึงนะเพราะว่ามันโอ้โหเขาเรียกว่ามันเป็นเกมที่ต้องใช้ความพยายามแบบ ค่อนข้างเยอะนะฮะ เป็นเกมเป็นเกมของคนไทยที่แบบว่าทรมานคนไทยด้วยกันนะฮะ <laughs> เป็นเกมเรียกว่าเป็น map map หนึ่งในเกม Roblox ที่แบบว่าทรมานคนไทยด้วยกันนะฮะ สงสัยเขาเรียกว่าผู้พัฒนาเขาชอบไง ชอบชอบเห็นผู้เล่นลำบาก <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเราแท็กต่อต่อไปเอาไอเสือแล้วกันไอเสือโคร่งไอเสือโคก เล่นอยู่ครับเล่นด้วยเหรอเอานะเอาเคนนายเล่น Roblox ด้วยเหรอ โอเค เล่นอยู่ครับนี่คือหรือว่าเล่นเล่นไอ้นี่อยู่เล่น Solo Leveling อยู่ไม่ได้ยังไม่ได้เข้าไปเลยเดี๋ยวเข้าไปฟาร์มหลังไหมเอ้ยนี่ไง เสือ อ่าโอเคไปเก็บไปเก็บเพชรอย่างเดียวฮะ เล่นครับเล่นโอ้เล่นด้วยเหรอโอ้ ยอดเลยนะฮะพึ่งพาได้ฮะเขาเรียกว่า น้องๆในดิสนี่บอกเลยว่า แบกแบกไอ้ไม่นายได้สบายนะฮะแต่ละคนเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปไปไรเดอร์ไรเดอร์นี่ริวคิ โซริวคิก่อน ไอ้เสืออยู่ไหน มามาให้ค่าซะดี นี่ เอ้ย ครับเขาเรียกว่าใครที่แบบเพิ่งเข้ามาแล้วเตรียมแบบอยากฟาร์มพร้อมกับไอ้ไม่นายก็เคลียร์อะไรให้เรียบร้อยนะอย่างธงอย่างแท็ก ไอ้ไม่นาย <laughs> ไม่มีอะไรต้องฟาร์มแล้วแบบเอาเอาเอา diamond อย่างเดียวละแท็ก แต่รู้สึกมันจะรีวันตอนหนึ่งทุ่มว่ะนายเขาเรียกว่า คนอื่นไม่รู้รีกันตอนไหนแต่ไม่นายรีวันตอนน่าจะตอนทุ่มหนึ่งวะ นี่แน่นี่แน่ อันนี้คือยังไม่ได้ ยังไม่ได้รางวัลเช็คอินรายวันเลยฮะยังยังยังไม่ได้เวลารีวัน <laughs> เพราะเมื่อวานเราฟาร์มกี่ทุ่มอ่ะฟาร์มเป็นทุ่มเลยนะเมื่อคืนผมเพิ่งไปเล่นเกมวูคองจน จนกว่าจะจบเหนื่อยอ๋อนายไปเล่นวูคองมาเหรอโอ้ โอเคได้ diamond เรียบร้อยกลับกลับกลับอาสม ปึ๊บแหม กลับไปพลาซ่าแล้วผมไปเอาแท็กด้วยดิเขาเรียกไปเอาแท็กเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าไปเอาไอ้นี่ เขาเรียกว่าไปเอา quest คอนคอนโดนะฮะคอน <laughs> quest คอนเดี๋ยวนะอันที่หนึ่งมันอันไหนนะอันอันนี้อันที่หนึ่งปะผมจำไม่ค่อยได้ผมอยากลองผมอยากเรียงไง อ่าอันนี้น่าจะอันที่หนึ่งนะคอนหนึ่ง อ่าอันนี้คอนหนึ่งโอเคคอนหนึ่งครับ อะไรคอนคอนเซอร์ คอนเซอร์ชั่นอะไรสักอย่างอ่านไม่ถูก โอเค อันนี้คอนสองโอเค คอนสองฮะ ทำ quest เอาชื่อเสียงหน่อยไหมชื่อเสียงมันเต็มแล้วเหรอว่ามันจะมันจะเต็มง่ายนะ <laughs> เราก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกนะฮะ ปื๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่อันนี้คอนสามฮะคอนสามยืนโบกมืออยู่ชั้นสอง โอเค รับคอนเสร็จแล้วนะฮะ คือบื้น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 เอี๊ยดคนในเซิร์ฟมันมีกี่คนวะเนี่ย โอ้ยมีสามคน เราก็ยังทำ quest รายวันกันไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าเมื่อคืนเราทำ quest รายวันกันกี่ทุ่มก็ไม่รู้อะมันยังไม่รีด้วยนะ เราทำ quest คอนกันก่อนนะ เอาง่ายๆคือผมไปตีไคสะก่อนแล้วกัน <laughs> จะได้ง่ายสุดคือไปตีไคสะก่อน เออ เออไปที่โซนริวคินะ โอเค ปืนไคสะอยู่ไหน ข้ามาหาแล้ว มาแล้วจ้า ปืน จะว่าไปแบ็กมิดวูคองนี่มันแบบค่อนข้างจะเล่นยากนะ <laughs> ไม่ใช่เป็นเกมคอนโซลที่ เอาไป แล้วก็ฉีดฉีดฉีดเอาฉีดฉีดไม่ได้นี่ฉีดฉีด ฉีด โอ้โหตัวแตกเรียบร้อยตายแล้วหนึ่งตัว แล้วตาย <laughs> ตายแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็รี โอเคผมจะตัวบอบบางนิดนึงเขาเรียกระหว่างที่ คนยังไม่ครบเนี่ยไอ้นายขอไปเอ้าลงรถ ขอขอไปเก็บไอ้นี่ก่อนแล้วกันเขาเรียกว่าอะไรนะ ยายายาไปไปเอายาก่อนเพราะว่า ดี เอ็ม มันบางเหลือเกินนะแล้วเจ็บหนักสุด <laughs> เป็นตัวที่แรงแรงนะแต่ว่ามันก็เป็นตัวที่แบบค่อนข้างจะแบบ เอ้ยอยู่ตรงไหนวะเอาได้ยัง <laughs> เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยลงรถโอเค อ่ะ เราไปหามอมมี่ก่อนโซนมอมมี่อยู่ไหนวะลืมแล้วเนี่ย เอ้ยเอาขึ้นขึ้นลงลงมันอยู่ไงนะเอาวืนวืนวืนเจอเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้โซนมอมมี่อยู่นี่โอ้โหดิบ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  มอไซค์มอไซค์อะไรมันดิบได้วะ <laughs> มาแล้ว มอมมี่ return นะฮะเอาไป ฉีดเลย ขอยาหน่อย ระวังระเบิด <laughs> ถีบลงกลางหัวโคตรแรงนะฮะเขาเรียกว่าแกรนไทม์นี่เป็น ฉายาที่ค่อนข้างจะแบบดีโคตรๆ เขาเรียกว่าเวลาตีๆไปแล้วอยู่ๆมันก็ อะไรนะปิดฉากด้วย ulti ได้ เมื่อกี้ผมเห็นใครไม่รู้บินบินอยู่ข้างนอกฮะเอ้ย <laughs> เอ้ยได้บิน แต่ว่านายเก็บยาตุนก่อนขอตุนยาไว้ก่อน นะ คนยังไม่ครบ อ่า โอเคหรือว่าครบแล้ววะเอาครบแล้วนี่หว่า <laughs> ครบแล้วเอ้ยเดี๋ยวให้นายเข้า Discord ไอ้นี่ก่อนดีกว่าเข้า Discord Rider World นะฮะเดี๋ยวว่ายังไม่ได้ไอ้นี่เลย โอ้ยเอ้า เอ้าไอ้ไม่นายไปอยู่ไปอยู่ดิสใครเขาวะ สวัสดีครับ สวัสดีอาเท่งโอ้โห อาเท่งมาก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวผมไอเขาเรียกว่าเอ้ยเอ้า ผมเพิ่งซื้ออะไรนะเกมเดียนาโจนมาเล่นในอะไรนะ พี ห้า ภาพสวยโอ้ยของดีนะฮะ ก็ดีนะเขาเรียกว่า มันเป็นอะไรวะมัน <laughs> ใช้ลิงก์ไม่ได้ โอ้ยส่งลิงก์มาให้เพื่อนนะฮะแล้วก็ไปก๊อปลิงก์เอานะฮะ แล้วไอ้ไม่นายใครอยากเล่นก็สามารถจอยเข้ามาได้เลยนะฮะในในเขาเรียกว่า เดี๋ยวคัดลอกก่อน คัดลอกข้อความปุ๊บอ่าเดี๋ยวไม่นายแก้ไขลิงก์ Discord ใต้ description แป๊บหนึ่งนะฮะเผื่อใครอยากจะเข้า Discord มาได้นะฮะ แต่มันจะเป็น Discord เอ่อช่องคุย Rider World นะ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้เข้า Discord หรืออะไรสามารถตามเข้าลิงก์ Server ไม่นายใต้ description ได้เลยนะฮะใครอยากสนับสนุนได้ที่ พร้อมเพย์ไอวินนายนะครับหรือ Super Thanks หรือว่า True Money เบอร์เดียวกันเลยครับใต้ใต้ดิสเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าปักหมุดเอาไว้แล้วนะฮะเอาละ ยิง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 อ้าวเดี๋ยวนะตัว summon เราไปไหนหมด อ้าวนี่นะโอ้โหระเบิดตัวแตก ยามีเท่าไหร่แล้วเนี่ย เราโดนเช็คยาดิ มีอย่างละหน่อยเดียวเองเออคืออ่ะ โอ้ ใจเย็น <laughs> เหมือนบินเรียก รีบเหรอ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ขอแบบเร่งเสียงไมค์นิดนึงนะเพราะว่าเสียงเกมมันค่อนข้างจะเบา
สวัสดีครับพี่
อนันตปัจชเยอปติเทเทนะ
นั่นเอ้ยเดี๋ยวนะ เอออันนี้คืออดัมใช่ไหมโอ้อดัมนี่เร่งเร่งร้อยสี่สิบสอง
แม่นแล้วครับพี่
เร่งเร่งเร่งเสียงร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วเสียงนายก็ยังเบาเหมือนเดิม <laughs> อืมใช่จริงผมเร่งไว้ตั้งร้อยสี่สิบกว่าปกติมันจะเร่งแบบอัตโนมัติไว้ที่ร้อยเดียวไงร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เหรอครับพี่ โอ้ยเกินแล้ว โอ้โห
หรือว่าหูฟังไม่นายไม่ดีวะ <laughs> เมื่อหูฟังไม่นายเริ่มจะตายมากกว่าเนี่ย
ผมน่าจะพูดเบาเองครับพี่
อ๋อเหรอโอเคโอเค
อือฮึ
เอาแล้วตอนนี้คนในเซิร์ฟเท่าไหร่แล้ว อุ้ยหลายคนแล้วด้วย มามาพร้อมพร้อมพร้อมลงเลยโอ้ยเอา ยังไม่ตายเหรอตายตายซะ จะได้คอมซ่อมว่าจะเล่นด้วยอ๋อโอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้ว่างๆมาเล่นด้วยกันได้นะฮะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่ก็ได้นะ โอ้ถ้าเล่น Rider World ด้วยกันได้นี่ก็มาได้ โอเคไปลง dungeon กันดีกว่า พิมพ์พิมพ์บอกในโลกหน่อยครับพร้อมแล้วหรือยังเดี๋ยวจะจะลง dungeon แล้วนะ
ไม่รู้ครับผมยืมนาฬิกาเพื่อนครับ
เอ้ยเชี่ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอ้ไม่ได้ยังไม่รี เฮ้ย เดี๋ยว quest อะไรมาเอฟไดเอฟรีเลย
เหมือนกันครับพี่
เออ เฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อเราเมื่อวานเราเล่นกันกี่ทุ่ม นั่นแหละรีตอนนั้นแหละทุ่มทุ่มหนึ่งมั้ง <laughs> เราหน้าเสร็จ
สิบสองชั่วโมงสี่สิบ สี่สิบห้านาทีครับพี่
อ๋อ ของนายเหรอ ของพี่อ่ะ
ก็
อุ้ยเท่ากันนี่โอ้แปลว่าเล่นพร้อมกันเมื่อวาน
ใช่ แม่นแล้วครับพี่เมื่อวานเราลงด้วยกัน
<laughs> โอ้ตายละ ตายแล้วของ
ประมาณพร้อมกันไง
โอเคงั้นเราไปลง
พร้อมกัน
บี อาร์ ดีกว่า ช่วยไม่นาย <laughs> ไอ้ไม่นายรับคอนมา เออ มันต้อง
ได้
มันต้องไปตีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวนะ ตี ดี เอ็น ตี เอ้ย เดี๋ยวนะ ตี ดี เอ็น ด้วยใช่ไหม เออ เออ ดันเจียนมันก็มีตีนี่หว่า เอาเถอะ ไหนๆก็
ตีห้าครับ
มาแล้วมีตีไซก้า ออก้า โอดินได้ไหมเอ้ย ไม่จีโอ โอ ไซก้า ออก้า โอดิน แล้วก็ฮันเตอร์ ดี เอ็น โห ตีสามตัวเลย งั้นเอา
แล้วก็ตีหนึ่งตีหนึ่งตีสองตีสามครับ
ตีหนึ่งตีสองตีสาม ไม่ใช่เวลา <laughs> โอเค
เหรอ
เอา เอา เอาฮันเตอร์ เอาฮันเตอร์ก่อน ฮันเตอร์ ว่าไปไม่นายจะมาฟาร์มเก็บ
ขอ รับคนก่อนนะพี่
ฟาร์มหินฟ้านี่ฟาร์มอันไหนไวกว่ากันอะแบบระหว่างเคาะหินแล้วไป รวมกับ ลง dungeon ไซก้ารัวๆ
อืม มันอยู่ที่ดวงดีครับพี่ลง
ไม่ก็คือถ้าลงไซก้ามันได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs>
หินฟ้าหินฟ้า
มัน ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่
อ๋อ
ผมรู้สึกว่าเหมือนว่ามันจะสุ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจ
สุ่ม drop เหรอ มันมีอย่างอื่นด้วยเหรอเนี่ย <laughs> อาจจะเป็นตัง อาจจะเป็นถุงตังแล้วของอื่นไม่มีให้ drop แล้ว <laughs>
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค อัดเข้าไป อัดเข้าไป ฉีด ฉีด ฉีดหน่อยเดียว <laughs> ฉีดหน่อยเดียว ฉีดทำไม เดี๋ยวนะ อันนี้เลเวลเจ็ดสิบจริงมั้ยเนี่ย ทำไมมันถึกๆ นี่แน่ นี่แน่ เอาละ สับเข้าไป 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 โอ้โห ระเบิด อ้าว ยังมี <laughs> ยังมีเวลเก้าสิบอยู่ ลืม เล่นแป๊บเดียวลืมละ ฉีด ฉีด ต่างคนต่างฉีด เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะ ใครลอย <laughs> มึงอ๋อ ซุกุโซกับเราใช้ทำไมตาย ก็ว่าอยู่ตัวลอยๆ นี่
เห็น
อัดเข้าไป
มองสาวไว้คอฮะ แต่ว่าว่าไง
โอเค อ้าว เฮ้ย ดีเอ็ม มันเดินกลางอากาศได้ <laughs> เดินคิดเอง มันใช้สกายวอล์กเหรอ นี่ จี เอ็น ใช้สกายวอล์กได้ ไม่น่าจะเป็นไปได้นี่นะเรียบร้อย
ไปขโมย โลกครับโลกวันพีซมาหรือเปล่าครับพี่
<laughs> ยืม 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 ยืมของซันจิมา
ฮะ ทำไมใช้ skill ไม่ได้ฮะ
ทำไมใช้ skill ไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
มันขึ้นว่ามอคูกะ awaken form อะไรวะ